มาค่ะทุกคนวันนี้พี่มิวกับพี่ก้องก็ตื่นเช้ามาเพื่อสิ่งนี้เลย นี่เลยมาที่ร้านโกอ้วนติ่มซำสตูลนะคะทุกคน หลังจากที่เราเลือกอาหารเสร็จแล้วเราก็มานั่งรอที่โต๊ะได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารที่เราสั่งมานะคะ นี่ก็คือหน้าตาของติ่มซำในแต่ละถาดนะคะ จะมีหลายหน้าหลายเมนูให้เลือกมากมายเลย แล้วก็ทางร้านก็จะมีเมนูอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟซาลาเปาขนมจีบ แล้วก็โจ๊กนะคะ และยังมีชาร้อนให้จิบด้วยนะคะ พี่มิวกับพี่ก้องเริ่มหิวแล้วมาทานกันเลย พี่ก้องก็ออเดิร์ฟด้วยโอวัลตินก่อนเลยจ้า ข้าวต้มของเราก็มาเสิร์ฟพอดีเลย ดูหน้าตาน่ากินไหม พี่ก้องก็ไม่รอช้านะคะ ต่อด้วยติ่มซำไปเลยจ้ะ อร่อย <laughs> อร่อยไหม กินไปกินมามาต่อด้วยโจ๊กต่อไปจ้ะ โจ๊กไปเลยจ้า หิวกันแล้วขอกินก่อนนะ ใครที่อยู่ใกล้ๆหรือว่าอยู่ในตัวเมืองจังหวัดสตูลมากินกันได้นะ บอกเลยอร่อยร้านนี้ บอกต่อ อร่อยหรือเปล่าดูจากการกินนะคะ มีความสุขกับการกินมากจ้า อ่ะ พี่ก้องโชว์เป็นหนึ่งสเต็ปค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ บ๊ายบาย